เฮ้ยทำไงเราจึงจะได้ตาปลาออกมาครับ เวลาทุเรียนจะออกดอกต้องใบประมาณนี้นะครับ เขียวเข้ม เป็นระลอกคลื่น จับลักษณะสากนะฮะแข็ง นะแข็งเลยฮะประมาณนี้นะครับต้องเป๊ะเลยประมาณนี้พร้อมออกดอกเต็มที่นะฮะไม่ต้องมานั่งกระตุ้นแล้วฮะต้องสะสมอาหารแบบ เต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็น NPK อะไรเงี้ยนะครับต้องมานะฮะต้องมาอันนี้คือการช่วงการออกดอกนะฮะโอเคไหมครับ เฮ้ยทำไงเราจึงจะได้ตาปลาออกมาครับ ต้องสร้างความเครียดให้กับทุเรียนก่อนนะครับประมาณต้องอดน้ำครับใบมันพร้อมที่จะออกแล้วนะฮะพร้อมที่จะเจริญพันธุ์ของมันนะครับในการออกดอกนะครับออกดอกมันก็จะมีการผสมเกสรนะครับแล้วก็ออกผลมาจะเป็นตาปลานะครับเราต้องอดน้ำประมาณ 10 ถึง 15 วันอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับแต่ละอันนะครับแล้วก็เป็นช่วงแล้งด้วยนะฮะ ต้องเป็นช่วงแล้งแบบไม่ฝนตกนะฮะถ้าฝนตกต้องนับใหม่นะฮะ <laughs> อดน้ำเพื่อสร้างความเครียดให้กับทุเรียน บอกมันว่าเฮ้ยเราจะนะฮะ เราจะให้คุณ เจริญพันธุ์แล้วนะคุณจะตายแล้วนะถ้าคุณไม่มีลูกเนี่ยคุณจะตายแล้วนะ ดังนั้นทุเรียนจะรู้ครับมันจะมีฮอร์โมนมีกระบวนการนะครับ จะเปิดตาดอกแล้วนี่กระบวนการเปิดตาดอกนะฮะจริงๆแล้วการเปิดตาดอกเนี่ยมันเปิดตามธรรมชาติ จริงๆไม่ต้องใช้ยาอะไรต่างๆเลยนะฮะเอาแบบตรงๆนะฮะแบบตรงๆสามัญชนนะฮะใครขายปุ๋ยขายยาอย่าว่าผมนะฮะ ผมก็ขายอยู่ <laughs> เอาแบบเบสิกนะครับก็คือมันก็เกิดตามธรรมชาติได้ แต่นะถ้าเกิดว่า บางสวนมันออกไม่ได้ เช่นเขาอาจจะใบมันไม่เขียวเข้มอ่ะเขียวเข้มคือเขียวประมาณ 80% ขึ้นไปนะฮะ เราก็รู้ว่าใบนี่มันมีคลอโรฟิลใช่ไหมคลอโรฟิลมันก็มีธาตุอาหารแมกนีเซียมใช่ไหมเราอาจจะต้องเติมธาตุรองธาตุเสริมเข้าไปในอะไรครับในใบนะครับ อาจจะต้องมีการพ่นทางใบเพื่อให้มันสะสมอาหารเพิ่มเติม นะครับมันจึงจะออกดอกได้นะครับหรือเสริมฮอร์โมนบางส่วนจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเสริมฮอร์โมนเข้าไปนะครับสวมธาตุอาหารเข้าไปอย่างเช่นพวกอะไรครับการเจริญเติบโตของดอกนะครับแล้วก็มีพวกหลักๆนะครับที่จะใช้แคลเซียมโบรอนตัวนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้เราสามารถผสมเกสรได้สมบูรณ์สามารถที่จะเจริญเติบโตของดอกได้สมบูรณ์นะครับ มันจะมีบางอันนะปุ๋ยเกล็ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยที่มี0อะไร0 5 2 3 4อะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ ตรงนี้แหละช่วงไข่ปลานะครับต้องอดน้ำมัน 10 ถึง 15 วันนะครับโอเคไหมครับถ้าไม่ได้ถ้าฝนตกอดใหม่ ทำกระบวนการนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอมาเป็นไข่ปลาแล้ว สมมุติว่าเราอดน้ำแล้วสำเร็จแล้วโอ้มันโผล่แล้วเป็นไข่ปลาเนี่ยทำไงดีโอ้นะฮะ ถ้าโผล่ไข่ปลามาเรียบร้อยครับ คราวนี้เราจะให้น้ำเท่าไหร่นะครับจดเอานะจดเอานะไข่ปลาเราจะให้น้ำ30 นาที ช่วงนี้นะไข่ปลาเล็กๆเราจะให้น้ำ30 นาทีนะครับแล้วก็นะครับ30 นาทีคือครึ่งชั่วโมงครับ30 นาทีแล้วก็เว้นไป3 วัน นะมันจะสุดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ ให้น้ำครึ่งชั่วโมงแล้วก็เว้นไปอีก3 วัน แล้วให้ต่อสรุปว่ามัน4 วันใช่ไหม นะให้น้ำครึ่งชั่วโมงแล้วเว้นไปอีก3 วันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็คือ4 วันนะครับโอเคนะครับเข้าใจนะครับ พอ ตาปลาเราเนี่ยพัฒนาการนะครับ มันเริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ดูจากทรงพุ่มนะฮะ ดูจากภาพรวมนะครับของไข่ปลาตาปลาเรานะครับถ้าหั่นเป็น4นะฮะหั่นเป็น4อันนะครับ ถ้ามันออกประมาณ3ส่วนนะครับมันมี4ส่วนนะฮะถ้าออก3ส่วนเมื่อไหร่นะถ้าไข่ปลาออก3ส่วนเมื่อไหร่นะครับ ให้น้ำปกติ เราให้เท่าไหร่เราให้เมื่อกี้ฮะก็45ก็45เนาะ ถ้า40ก็40ไปนะครับ ให้น้ำปกติแล้วก็เว้นอะไรครับอาจจะเว้น2วันหรือเว้น3วันก็ได้แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ปกตินะฮะถ้าเป็นอีสานนะฮะจะเว้น2วันนะฮะให้น้ำ40นาทีอะไรเงี้ยเว้น2วันอย่างเงี้ยนะครับที่ผมเคยไปทำคลิปนะครับแล้วอย่าลืมนะครับตรงนี้ช่วงนี้นะครับเพี้ยไฟมานะครับพ่นเพี้ยไฟด้วย